จากโรงเรียนฝึกหัดครูประถมกสิกรรม และสถานีทดลองกสิกรรมประจำภาคเหนือ ซึ่งเกิดขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พัฒนาเรื่อยมา จนกระทั่งได้รับการปรับยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยแม่โจ้ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จากวันนั้นถึงวันนี้ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้สั่งสม เพิ่มพูน พัฒนาและสร้างบัณฑิต นักวิชาการ คณาจารย์และบุคลากรด้านการเกษตร ออกไปสู่ทุกภาคส่วนอย่างต่อเนื่อง เป็นพลังสำคัญในการผลักดันเกษตรกรรมไทย ให้ก้าวเดินมาอย่างมั่นคงและยั่งยืน จวบจนครบวาระแห่งการเฉลิมฉลองครั้งยิ่งใหญ่ ในงาน แม่โจ้ แปดสิบ ปี ฝากความดีไว้ในแผ่นดิน ปัจจุบันมหาวิทยาลัยแม่โจ้ มีเครือข่ายที่เป็นเสาหลักในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนามหาวิทยาลัย สี่ เสาหลัก ได้แก่ หนึ่ง มหาวิทยาลัยแม่โจ้ สอง ศิษย์เก่า สาม ชุมชน และ สี่ เครือข่ายทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรทั้งในและนอกประเทศอย่างกว้างขวาง มหาวิทยาลัยแม่โจ้และพันธมิตรจะผนึกกำลังกัน จัดงานครั้งยิ่งใหญ่ นำเสนอจุดแข็งด้านการเกษตร ด้วยการเผยแพร่องค์ความรู้ นวัตกรรมที่มุ่งพัฒนาอย่างยั่งยืน ด้วยกระบวนการพัฒนาแผนยุทธศาสตร์ด้าน Go Eco University ไปสู่เป้าหมายสูงสุดคือ เป็นมหาวิทยาลัยแห่งชีวิตที่สร้างความสุขอย่างยั่งยืนแก่ชุมชนและสังคม กิจกรรมในส่วนที่หนึ่ง มหาวิทยาลัยจะดำเนินการตลอดทั้งปี เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ และการเฉลิมฉลองแม่โจ้ แปดสิบ ปี ได้แก่ การสร้างฐานข้อมูลรวบรวมประวัติศาสตร์ ของอดีตแห่งความภาคภูมิใจตลอด แปดสิบ ปีแม่โจ้ ด้วย เอ็ม เจ ยู Timeline ซึ่งเข้าถึงเรื่องราวแม่โจ้ได้ทุกมุมโลกตลอดเวลา การจัดนิทรรศการเป็น แปด โซน เนื้อหาตามช่วงระยะเวลา การพัฒนาของมหาวิทยาลัยที่ประกอบด้วย หลักสูตรการเรียนการสอน บุคคล นักศึกษาที่สร้างชื่อเสียง และผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน นอกจากนี้ยังเปิดให้เข้าชมฐานเรียนรู้ แปลงสาธิตพืชผัก การจัดแสดงและประกวดพืช กล้วยไม้ และอื่นๆที่เกี่ยวข้อง การประชุมวิชาการและเครือข่าย เช่น Asia Today การประชุมสหวิทยาการด้านการเกษตรของอุดมศึกษาในระดับอาเซียน ประชุมวิชาการด้านประมง ด้านภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อม การบรรยายพิเศษ นอกจากนี้ยังมีการออกร้านจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร และกิจกรรมภาคบันเทิง ดนตรี ศิลปะวัฒนธรรม กิจกรรมส่วนที่สอง ด้านศิษย์เก่าประกอบด้วย การจัดงาน MAEJO คืนถิ่น ซึ่ง MAEJO ทุกรุ่นทั่วประเทศ จะมาร่วมพบปะกว่า ห้าพัน คน และการจัดแสดงของดีสี่ภาค เป็นผลงานนวัตกรรมศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จในอาชีพ การจัดแรลลี่ห่วมหอมเมล็ดพันธุ์เพื่อแผ่นดิน เพื่อรวบรวมสายพันธุ์พืชจากทั่วประเทศ มาเก็บรวมเป็นพิพิธภัณฑ์เมล็ดพันธุ์ MAEJO ผ้าป่าอุปกรณ์การเกษตร รวมถึงการประกาศเกียรติคุณยกย่องศิษย์เก่า MAEJO ให้เป็นที่ประจักษ์สะท้อนถึงศักยภาพของคน MAEJO ตลอด แปดสิบ ปี กิจกรรมส่วนที่สาม คือชุมชน เพื่อขอความร่วมมือหน่วยงานองค์กรโดยรอบมหาวิทยาลัย MAEJO ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเฉลิมฉลองความเป็นมหาวิทยาลัยของชุมชน อาทิ แปดสิบ หน้าบ้าน หน้ามองเขียวกินได้ แปดสิบ ภูมิปัญญาเกษตรไทย การปั่นจักรยานเส้นทางสีเขียว ในพื้นที่ชุมชนและเส้นทางบ้านโป่ง เพื่อเรียนรู้ประวัติศาสตร์และนิเวศวิทยา ร่วมกับปราชญ์เกษตรของชุมชน จะได้มารวมตัวกันเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการต่อยอดองค์ความรู้ร่วมกัน กิจกรรมส่วนที่สี่ คือเครือข่ายความร่วมมือของ MAEJO ซึ่งมีทั้งภาครัฐและเอกชน ความร่วมมือด้านสหกิจศึกษากับภาคเอกชน รวมถึงผู้ทรงคุณวุฒิด้านต่างๆ คณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย จัด แปดสิบ ทุนเด็กดีมีที่เรียน การปั้นนักธุรกิจมืออาชีพ งาน MAEJO แปดสิบ ปี ฝากความดีไว้ในแผ่นดิน กิจกรรมตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มุ่งเผยแพร่องค์ความรู้สู่ชุมชน สร้างและขยายผลเชิงเศรษฐกิจ ต่อยอดองค์ความรู้ทางวิชาการ ประมวลออกมานำเสนอเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด เตรียมจัดพิธีเปิดอย่างอลังการ พร้อมกิจกรรมลุ้นรางวัลใหญ่ทุกวัน เพื่อให้ผู้เข้าร่วมงานได้มีส่วนร่วม และจากสถิติงาน MAEJO เจ็ดสิบห้า ปี เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีผู้ร่วมงานวันเกษตร MAEJO กว่า สี่แสน คน ในครั้งนี้จึงคาดว่าจะมีประชาชนเกษตรกรจากชุมชนต่างๆทั่วประเทศเข้าร่วมไม่ต่ำกว่าวันละ สี่หมื่น คน มหาวิทยาลัย MAEJO เป็นหนึ่งในผู้สร้างและเผยแพร่ความรู้ในการพลิกฟื้นผืนแผ่นดิน เป็นแหล่งภูมิปัญญาเกษตร อยากให้คนไทยภูมิใจกับการเป็นมหาวิทยาลัยของชุมชนอย่างแท้จริง สมกับการขนานนามว่า MAEJO มหาวิทยาลัยแห่งชีวิต ในงาน MAEJO แปดสิบ ปี ฝากความดีไว้ในแผ่นดิน Do the best we can for the land we live.